สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับในทุกๆเช้าวันอาทิตย์ครับ 8:30 น.ถึงช่วง 9:00 น.โดยประมาณนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการพูดจาประสาช่างรายการดีๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเองว่า chula engineering แล้วก็มี motto ประจำคณะใหม่นะครับนั่นก็คือ Innovation Toward Sustainability ครับและเช้าอาทิตย์วันนี้นะครับจะเป็นผมดร.โอครับศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแหมคิดถึงท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่า บทบาทนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสมาเป็นวิทยากรรับเชิญนะฮะแต่ว่างานหลักนะครับหน้าที่ประจำที่ทำมาตลอด10กว่าปีนะครับจะครบ12ปีแล้วเนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับดังนั้นวันนี้ครับกลับมาพบกับดร.โอนะครับแล้วก็มุมมองที่เราจะ ชวนทุกท่านมา คิดต่อมองมุมใหม่นะครับแล้วก็คิดต่อยอดมองอดีตปัจจุบันและไปสู่อนาคตนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ พื้นฐานสำคัญหนึ่งในพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตของพวกเราในทุกวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องของพลังงานนั่นเองนะครับและท่านวิทยากรรับเชิญที่ให้เกียรติรายการพูดจาประสาช่าง จากคณะวิศวะจุฬาของเราในวันนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับยินดีต้อนรับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.กุลยศ อุดมวงศ์เสรีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์กุลยศนะครับขออนุญาตเรียกว่าท่านอาจารย์โด่งแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผมได้ยินดีครับ
นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับว่ารายการพูดจาประสาช่างเราเนี่ยนะครับก็เราเป็นการให้ความรู้นะครับในมุมแบบฟังง่ายๆนะครับแต่ว่าแฝงไปด้วยสาระนะฮะ <laughs> นะครับในมุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีนะครับแต่ทั้งสองสิ่งนี้นะครับมันเป็นจุดหนึ่งนะฮะแต่อีกมุมที่สำคัญก็คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับอาจารย์ครับเอาละฮะดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คงขออนุญาตเริ่มต้นคำถามแรกนะครับเอาแบบ simple simple ก่อนนะครับรบกวนท่านอาจารย์กุลยศแนะนำตัวหน่อยครับนะสั้นๆว่า
ครับ
ประวัติการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างและก่อนจะมาเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานที่ทำอะไรมาบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็จริงๆก็ จบคณะวิศวะนะครับจุฬา
ครับ
ในภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยตั้งแต่ปี 2547 นะครับ
ครับ
แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสมาช่วยงานที่สถาบันวิจัยพลังงานด้วยนะครับก็
อืม
รับตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพลังงานเมื่อสักประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งมา
อืมครับ
แล้วก็ทำงานด้านนี้มาโดยตลอดก็มีการ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐนะครับโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานก็มีการทำนโยบายพลังงานต่างๆนะครับให้กระทรวงนะครับซึ่งก็เป็นงานที่ต่อเนื่องมาของสถาบันวิจัยพลังงานนะครับมามากกว่าสัก
ครับ
20 ปีละนะครับ
ครับผมก็เรียกว่าถ้าอาจารย์โด่งเข้าปี 2547 ผมก็มาหลังจากท่านอาจารย์โด่งนะฮะ
ครับ
ในวงการเราก็จะเรียกกันผมก็เรียกพี่โด่งมาตลอดนะฮะนะก็มาหลังพี่โด่งปีหนึ่งนะผมมาปี
ครับ
2548 นะครับในอดีตนี่จริงๆเราขีดเส้นดูไม่ค่อยถูกกันนะครับเพราะว่าพลังงานกับสิ่งแวดล้อมนี่อยู่คนละฝั่งกัน
ครับ
นะแต่ปัจจุบันนี้เป็นไงฮะมันต้องไปด้วยกันแล้ว
มันต้องไปด้วยกันเลยถ้าเกิดไม่ไปด้วยกันนี่มันก็ล้มกันทั้งคู่นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเอาละครับ ท่านอาจารย์โด่งครับนะผมว่าคำถามแรกเนี่ย คงรบกวนท่านอาจารย์โด่งช่วยเล่าพวกเราฟังนิดหนึ่งนะครับถึงภาพรวมแล้วกันนะครับว่าถ้าเรามองในเชิงพลังงานนะครับและโฟกัสลงมาที่ประเทศไทยของเราเนี่ย นะเรามีต้นทุนอะไรและไอ้ต้นทุนที่เรามีมันส่งต่อ เพื่อมาเป็นน้ำมันเพื่อมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อมาเป็นพลังงานให้เราใช้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับจริงๆนี่ถ้าเกิดมองในภาพพลังงานนี่มันถือว่าเป็นภาพที่ใหญ่มากพอสมควรนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดโฟกัสลงมานิดหนึ่งผมว่าภาคพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในภาคพลังงานก็คือพลังงานไฟฟ้า
อืมครับ
นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยประเทศไทยเราเองใช้พลังงานไฟฟ้า ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เราแทบจะเรียกว่าไฟฟ้าเป็นปัจจัยที่ 5 ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไฟฟ้าหายไปเนี่ยกิจกรรมการดำเนินชีวิตเนี่ยมันแทบจะหายไปด้วยเลย
ใช่ อืมครับ
นะครับและถามว่าแล้วกิจกรรมในการผลิตไฟฟ้าของไทยเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะประเมินไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราใช้พลังงานและโดยเฉพาะพลังงานที่มาผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากผมคิดว่า
อืม ครับ
เราเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าพลังงานแล้วก็พลังงานเชื้อเพลิงที่เป็นความร้อนเนี่ยมาผลิตเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นพลังงานที่สำคัญมากนะครับในปัจจุบันเองเนี่ยประเทศไทยเราใช้พลังงานไปกับภาคไฟฟ้าเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยผมคิดว่าน่าจะ เกินกว่า 50% ของพลังงานทั้งหมดที่ใช้นะครับ
อืมครับ
นั้น ถ้าเกิดเราโฟกัสที่ภาคไฟฟ้าเนี่ยนะครับถามว่าอะไรเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงหลักที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราพึ่งพาแก๊สธรรมชาติเป็นหลักนั้นทำให้
อืม ครับ
ตัวราคาพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวราคาแก๊สธรรมชาตินะครับค่อนข้างจะมากนะครับ
อืม ครับ
นี้ในส่วนถัดไปนะครับที่เมื่อกี้อาจารย์โอได้ถามแล้วภาคขนส่งภาคอะไรล่ะภาคขนส่งเนี่ยเดิมเราใช้น้ำมันนะครับที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในการ ขับเคลื่อนยานยนต์นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยในภาค ขนส่งเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับที่เราเรียกเป็น
อืมครับ
EV นะครับถามว่า EV มาเร็วแค่ไหนจริงๆขึ้นอยู่กับจริงผมคิดว่า trigger point มันอยู่ที่ราคาเลยถ้าเกิดราคา
อาครับ
รถเนี่ยมันแข่งขันกับราคา รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในได้เมื่อไหร่เนี่ยผมว่าคนก็น่าจะปรับเปลี่ยนมาใช้ซึ่งก็จะเป็นการมาใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
อืม ครับ โอ้โหครับนะดังนั้นฟังถ้าอาจารย์กุลยศพูดถึงตรงนี้เนี่ยแสดงว่าในอนาคตโลกในอนาคตคำว่าอะไรนะฮะ electrify electrification
ครับ
นะมันก็จะมานะแล้วยิ่งดังนั้นสัดส่วนคนที่ใช้ไฟฟ้ามันก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้น
ครับใช่ครับ
นะครับสัดส่วนการใช้ไฟฟ้าจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะฮะถามอาจารย์กุลยศเพิ่มนิดหนึ่งครับ ค่าใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยนะครับนะค่าใช้จ่ายนะที่เราต้องจ่ายในต่อเดือนเนี่ยนะฮะถ้าย้อนไปในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีกระบวนการในการ คิดค่าอะไรพวกนี้มันแตกต่างไปเยอะไหมฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมฮะเนี่ย
จริง ครับจริงๆก็การคิดต้นทุนค่าไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ
อืมครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย จริงๆโครงสร้างค่าไฟเปลี่ยนแค่ไม่กี่ครั้ง
อืม
แต่ในแต่ละครั้งที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยน ที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่ใช่
ครับ
หลักสาระสำคัญสักเท่าไหร่นะครับผมพูดง่ายๆนะครับต้นทุนค่าไฟของประเทศไทยนะครับเราก็
ครับ
เอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้า
อืม
นะครับค่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับค่าก่อสร้างเราเรียกว่าเป็นระบบส่งระบบจำหน่ายซึ่งก็คือสายไฟที่มันนำพาไฟฟ้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้ใช้เนี่ยนะครับ
อ่าครับ อืม เพราะไม่มีสิ่งนี้ก็เราก็ไม่รู้จะรับไฟฟ้าได้ยังไงอืม
ใช่ครับปัจจุบัน มันยังไม่มีเทคโนโลยีที่มันคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์มากเพียงพอในการส่งไฟฟ้าโดยไม่ใช้สาย
อืม
ใช้สายเนี่ยก็ยังเป็นวิธีที่เรียกว่าถูกที่สุดและมีประสิทธิภาพดีที่สุดอยู่
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่น ค่าพนักงานของการไฟฟ้าทั้ง3การนะครับที่เกี่ยวข้องตรงนี้เราเอาคอสทุกอย่างมารวมกันหมด
อืม ครับ
นะครับรวมว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
แล้วเราก็มีการประมาณการนะครับว่าใน ปีที่เรากำลังจะคิดค่าไฟเนี่ยนะครับเราจะมีหน่วยจำหน่าย
อืม
ไฟฟ้าเท่าไหร่ซึ่งหน่วยจำหน่ายก็คือจำหน่ายไปให้ประชาชนใช้หรือว่าภาคอุตสาหกรรมหรือว่าทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับ
ครับ
ก็เอา2ตัวมาหารกันนะครับตัวตั้งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นหน่วยบาท
อืม
นะครับตัวหารก็เป็น
หน่วย
หน่วยไฟฟ้าที่จำหน่ายออกจากการไฟฟ้าแล้วก็ให้ประชาชนใช้เนี่ยนะครับจับหารกัน
อืม อืม
หน่วยกิโลวัตต์อาวนะครับก็เป็นหน่วยบาทต่อกิโลวัตต์อาวก็ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
เมื่อหารออกมาแล้วเนี่ยนะครับจากเดิมเราอาจจะอยู่ค่าไฟเนี่ยเฉลี่ยอยู่สักประมาณ3บาท4บาทอยู่เราเนี่ยนะครับ
อืมอืมครับ
แต่เพิ่น ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเกิดวิกฤตหลายอย่างนะครับรวมๆกันนะครับทำให้ต้นทุนค่าไฟเนี่ยก็ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปอยู่ประมาณ4บาทปลายๆเกือบ5บาทละ
อืมอืม
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดภาครัฐไม่ได้ มีการทยอยขึ้นราคาค่าไฟเนี่ยจริงๆมันอาจจะทะลุ5บาทเกิน5บาทไปเรียบร้อยนะแต่ตอนนี้ยังมีมาตรการในการ
ครับ โอ้โฮ ครับ
ช่วยทยอยลดผลกระทบไม่ให้ขึ้นทีเดียวสูงเกินไปจะขึ้นเป็นขั้นบันไดอะไรเงี้ยครับก็มาอยู่ที่4บาท72ยังไม่รวมแวตนะครับ
ครับ โอเคครับโอ้โฮเรียกว่าถ้าไม่ได้มีการช่วยเหลือนี่อาจจะทะลุไปมากกว่านี้
ก็อาจจะทะลุไปมากกว่านี้นะครับ
นะฮะ พี่โด่งครับ หลายท่านเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะมักจะพูดว่า ส่วนหนึ่งคือค่าไฟฐาน
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งคือค่า FT
ครับ
นะเลยอยากถามพี่โด่งนิดนึงครับไอ้ FT เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไงบ้างเนี่ยจนมาถึงมันมี FT ทุกวันนี้ครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี FT เนี่ยนะครับค่าไฟเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยกว่านี้
อืม อืม
หรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยกลายเป็นว่าภาระต้นทุนอาจจะต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติว่า ผมเป็นคนกำหนดค่าไฟนะครับ
อืม
สิ่งที่เราจะต้องกำหนดค่าไฟคือเราก็กำหนดตอนนี้เพื่อใช้ในระยะเวลาในอนาคตอีกช่วงเวลาหนึ่งอาจจะ
อืม
สมมติเซสักปีหน้าปีหนึ่งแล้วกัน
ครับครับ
สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมก็ต้อง มาดูซิว่าค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นใน1ปีข้างหน้ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
คือคาดการณ์อนาคตเลย
ครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดการณ์ได้แน่ๆเนี่ยก็คือต้นทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าอืม
ต้นทุนก่อสร้างสายส่งสายจำหน่ายถามว่าทำไมถึงคาดการณ์ได้เพราะจริงๆเราจ่ายไปหมดละ
ครับ อืม
นะแต่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับจริงๆลงทุนโรงไฟฟ้าอาจจะโรงหนึ่งอาจจะ เป็น เกือบหมื่นล้านนะครับ
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เอาหมื่นล้านเนี่ยมาคิดเป็นต้นทุนทีเดียวนะครับมันมีวิธีการทางบัญชีวิธีการทางการเงินที่จะกระจายต้นทุนเหล่านี้เป็นตลอดอายุโครงการ
คำนวณไปตลอดอายุว่า 20ปี 30 ปี
นะครับก็ เราก็บอกว่าลงทุนไปแล้วแล้วเนี่ยสมมติอายุโรงไฟฟ้า25
ครับ
ปี แต่ละปีผมควรจะต้องเก็บต้นทุนตรงนี้เขาเรียกว่า recover cost คืนปีละเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าลงทุนไปแล้วนะครับสายส่งก็ลงทุนไปแล้วนะครับแต่ทยอยคิดต้นทุนกลับคืนมาเนี่ยเราก็รู้แน่ๆอันนี้เป็นเรียกว่าต้นทุนที่เรียกว่าคงที่อันนี้ผมประมาณได้ค่อนข้างจะแม่นยำมากเลยถ้าเกิดไม่มีโครงการใหม่ๆที่เข้ามาระหว่างปีอันนี้จะถือว่าผมแทบจะการันตีความแม่นยำในการประมาณการได้
อืม ครับ อ่า ครับ อืม โอเคครับ
100% นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เผอิญเป็นต้นทุนหลักเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะประมาณการยากก็คือเชื้อเพลิง
อืม อืมอืม
นะครับอย่างที่เรียนไว้ก็คือประเทศเราเนี่ยถ้าเกิดเชื่อข้อมูลของภาครัฐนะครับเราเป็นประเทศที่เป็นการต้องนำเข้าสุทธิพลังงาน
โอเคครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานที่เรานำมาผลิตไฟฟ้านะครับตอนนี้พลังงานหลักก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับ
อืม
ช่วงข้อมูลสักประมาณ7เดือนที่ผ่านมานะครับที่เป็นข้อมูลที่มาจาก website ของกฟผ.เนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติผลิตไฟฟ้าประมาณ
ครับ
54%
อืม
นะครับรองลงมาเนี่ยก็เป็นถ่านหินสักประมาณเกือบๆ 10% นะครับ
อืม
2ตัวนี้เราต้องนำเข้านะครับถ้าต้องนำเข้าเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องพยากรณ์และต้องคาดการณ์ก็คือราคามันจะเป็นเท่าไหร่
อืมครับ อืม
นะครับ2นอกจากราคาเนี่ยราคาเขาเวลาซื้อขายเป็นหน่วย US ดอลลาร์นะครับ
อืม
ก็ต้องไปประมาณการอีกว่าเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนมันเท่าไหร่นะครับในสถานการณ์ปกติเนี่ยเราก็อาจจะ
อืม
คาดการณ์ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงหน่อยนะครับบางทีแก๊สที่เรานำเข้ามาเนี่ยเรามีสัญญาระยะยาวอันเนี้ย
อ่าครับ
ช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าไม่ต้อง
อืม
รับความผันผวนของราคาในที่เรียกว่าเป็นตลาดจรนะครับ
อืม ครับ
หรือว่า spot market เนี่ยแต่ถ้าเราทำ long term contract เราก็รู้ว่าไอ้เนี่ยมันเท่านี้เหรียญ
อืม
นะครับต่อหน่วยความร้อนนะครับซึ่งก็ใช้ล้าน BTU นะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติเราทำสัญญาที่เป็น long term เนี่ยไม่ cover เต็ม 100% ของปริมาณการใช้ก็ต้องไปนำเข้าจากตลาดจรอันนั้น
อืม
ประมาณการราคาค่อนข้างจะยากนะฮะไอตัวอัตราแลกเปลี่ยนก็ประมาณการยากอีกนะครับช่วง
อืมอืม
ปกติมันอาจจะอยู่สัก34 บาทต่อ1 US ดอลลาร์แต่ปัจจุบันมันก็
ครับ
38 บ้าง 37 บ้าง
38 เยอะแล้วด้วยอ่ะเออครับ
ตรงนี้เนี่ยคือ สิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดทำยังไงล่ะผมวันนี้ผมต้องคำนวณค่าไฟเพื่อใช้เก็บ
อืม สำหรับอนาคตนะฮะ
อนาคตละ ก็ต้องประมาณการบนต้นสมมติฐานชุดหนึ่งไปก่อนนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ในการดำเนินการจริงถ้าเกิดค่าเชื้อเพลิงมันแพงกว่าที่คาด
อืม
หรืออัตราแลกเปลี่ยนมันสูงกว่าที่คาดนะครับบาทมันอ่อนเกินไปหรือดอลลาร์แข็งเกินไป ตรงนี้มันเกิดต้นทุนส่วนเพิ่มจากที่เราประมาณการละนะครับถามว่าใครต้องรับผิดชอบนะครับณตอนนี้ก็คือผู้ใช้ไฟทุกคนก็ต้องร่วมรับผิดชอบเพราะในฐานะ
อืม
ที่เป็นผู้ใช้ไฟของประเทศนะครับตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดส่วนที่เรียกว่าเป็น
อ่าครับ
FT นะครับจริงๆยังมีส่วนอื่นอีกนะฮะจริงๆระหว่างทางอาจจะมี
อือฮึ
โครงการ รับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนเพิ่มเติมที่เราไม่ได้คาดการณ์ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นต้นทุนส่วนเพิ่มเหมือนกันก็อาจจะเอามานำมารวมใน
อือฮึ
FT ด้วยแต่คิดว่าคงไม่ได้เยอะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของราคาเชื้อเพลิงกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ได้ครับแหม ฟังพี่โด่งพูดมาถึงตรงนี้นี่จริงๆ FT เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นส่วนที่มันบวกอย่างเดียวเนาะ
ครับใช่
ดังนั้นถ้าเราคาดการณ์แล้วจริงๆแล้วเอ้ยมันควรจะเป็นกำไร FT ก็ติดลบก็ได้หน่อยนะ
ครับ ครับถูกต้องครับอย่างเช่นในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราอาจจะลืมคิดไปใน
อ่า
FT ติดลบมาตลอดนะครับในช่วงปีที่แล้วนี่
เออ
FT ติดลบมาเกือบทั้งปี
อ่าครับ
นะครับในปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเราคาดการณ์ราคาแก๊สคาดการณ์อัตราแลกเปลี่ยนนะแต่ช่วงโควิดนะโอ้
ครับ อืม
spot market ของตัว LNG ลดลงราคาต่ำอย่างมากถูกกว่า long term contract อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดเรานำเข้า
อ๋อฮะ
spot market เนี่ยถ้ามาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราเคยคาดการณ์ไว้สูงกว่านั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเรากำไรเรียก
เราได้กำไร
ว่ากำไรเชิงบัญชีมากกว่าซึ่งตรงนี้ก็เอามาลดเป็นค่าไฟให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า
ครับ
FT ก็เลยติดลบได้เหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าในช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนกำไรจากการคาดการณ์
ครับ เรียกว่ากำไรอาจจะไม่ถูกแต่ก็คือจ่ายน้อยกว่าที่เคยคาดไว้
นะ กำไรไหม จ่ายน้อยกว่าที่คาดไว้โอเคแต่ในยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ
มันเป็น scenario ที่มันตรงกันข้ามกัน
ครับหลายๆอย่างก็ประดังประเดเข้ามานะครับก็ สิ่งหนึ่ง หลักๆเลยที่เรารับรู้กันอยู่ก็คือเรื่อง
ฮะ
conflict ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งก็มีเรื่องพลังงานเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าทางรัสเซียเองก็เป็นผู้ส่งออกพลังงานนะครับทั้งน้ำมันทั้งแก๊สธรรมชาตินะครับการขยับตัวของรัสเซียเองในการตอบโต้
อืม ครับ อือหือ
กับฝั่งที่เป็น
อืม
ไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศหรือว่ากลุ่มนะครับแต่ก็คือคู่ขัดแย้งนะครับ
ครับครับ อืม
ก็มีเรื่องราคาพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เราเองที่อยู่วงนอกที่ต้องเป็นผู้นำเข้าพลังงานก็ช่วยไม่ได้ที่จะต้องรับความผันผวนของราคาพลังงานตรงนี้เพราะว่า ราคาพลังงานในตลาดโลกเนี่ยตอนนี้มันแทบจะเรียกว่าเป็นราคาที่สะท้อนกันหมดนะครับมันเป็นราคาตลาดนะครับก็คือที่หนึ่งขึ้นอีกที่หนึ่งลงก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าที่หนึ่งลงคนก็แย่งแห่ไปซื้อตรงนั้นนะ
อืม ครับ อืม
demand เพิ่มขึ้นราคาก็กลับขึ้นมา
อืมอืม
อยู่สู่ดุลยภาพที่เดียวกันอยู่ดี
ก็จริงฮะ
นะครับ
พี่โด่งฟังถึงตรงนี้เนี่ยครับ ผมก็อ่านข่าวนะเราก็หลายท่านผู้ฟังท่านผู้ชมน่าจะเห็นข่าวประเทศในยุโรป
ครับ ครับ
<laughs> เห็นเขาบอกค่าไฟเขาขึ้นเป็น10เท่า
ก็จริงๆ เรียกว่าในยุโรปเองเนี่ย ต้นทุนก็สะท้อนไปที่ผู้ใช้ไฟค่อนข้างจะเร็วนะครับ
เขามี FT ไหมฮะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามี FT หรือเปล่าแต่กระบวนการของเขาเนี่ยจริงๆมี
อ่า
FT หรือไม่มี FT ก็มันก็ใกล้เคียงกันนะมี FT ก็คือ
ก็โดนเหมือนกันหมดอืม
เราเนี่ยคาดการณ์ไปก่อนแล้วก็
ครับ
ค่อยมา adjust นะครับต้นทุนตามจริงทีหลังแต่ FT ของเราเนี่ยปรับทุกๆ4เดือนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในยุโรปเขาปรับเร็วกว่าเราหรือเปล่าแต่ก็ดูเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยราคาค่าไฟเขาก็สะท้อนสถานการณ์ค่อนข้างจะเร็วนั่นก็เขาอาจจะมีการปรับต้นทุนค่าไฟเนี่ยได้เร็วกว่าหรือว่าในบางประเทศเองที่เขาไม่ได้มีกิจการไฟฟ้าที่ควบคุมหรือภายใต้กำกับดูแลประเทศไทยเนี่ยของเขาสะท้อนตลาดนะครับเขามีตลาดไฟฟ้าแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่มี
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
FT ละเพราะราคามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวันตาม demand supply
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ค่อนข้างจะเร็วนะแต่อย่างที่เรียนไว้จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเราบอกว่าค่าไฟแพงจริงก็ยอมรับนะครับว่าแพง
อืมครับ
เพราะผมก็รู้สึกว่าแพงแต่คำนี้คำว่าแพงเนี่ยเราเทียบกับอดีตที่เรา
อืมครับ
เคยจ่ายนะครับ
อืม
แต่ถามว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยค่าไฟเราแพงกว่าไหมก็ต้องบอกไม่ได้แพงกว่าแต่อันนี้ก็ต้องมองสองมุมมองนะค่าครองชีพเขานะครับสูงแต่เขาก็รายได้สูงเหมือนกันก็ต้อง
อืม ครับ อ่าใช่
balance กันนะครับแต่เผอิญเราจะเทียบค่าครองชีพอย่างเดียวก็ลำบากเพราะว่าเราก็ต้องซื้อเชื้อเพลิงในราคาเดียวกับเขานะครับมันก็แข่งกันลำบากเหมือนกัน
อืมอืม จริงเพราะว่าผมดูข่าวเนี่ยนะดูค่าไฟในยุโรปบางประเทศมันขึ้นเป็น10เท่า
ครับ
จนมีข่าวว่าหน้าหนาวเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวยุโรปอีกเยอะเลยมาอยู่ประเทศไทย
ครับ
เราก็ยังนั่งโหเฮ้ยแสดงว่ามันจะมีปริมาณการใช้ไฟที่เยอะขึ้นอีกนะแล้วเราก็อาจจะต้องนำเข้า
ครับ
แก๊สนำเข้าอะไรที่ราคาแพงเข้ามาอีกนะ
ครับ อันเนี้ย
เออ
เป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดมองในมุมเศรษฐกิจเราอาจจะดีใจนะครับว่าโอเค
ฮะ เออ
post covid เนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยละ
อืม
แล้วก็ช่วงปลาย season หน้าหนาวคงจะต้องมีนักท่องเที่ยวยุโรปเข้ามาเยอะเพราะว่าหนีหนาวเข้ามาส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงอาจจะหนีความวุ่นวายเข้ามาด้วย
ครับ แล้ว แล้วไม่ได้มาอยู่แบบสั้นๆนะอยู่ยาวอยู่กันเป็น resident เลยนะ
<laughs> ครับ ครับ
เออ
คราวนี้ในแง่มุมเศรษฐกิจก็คงจะเป็นเรื่องดีนะกับประเทศไทยนะครับ
ครับ
GDP ก็อาจจากภาคบริการอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ในมุมมองของเรื่องการจัดหาพลังงานนี่ก็อาจจะค่อนข้างจะเหงื่อตกเล็กน้อยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
ทุกๆหนึ่งหน่วยพลังงานไฟฟ้าที่ใช้เราต้องนำเข้าแก๊ส
ครับ
ธรรมชาติเหลวจากต่างประเทศเข้ามาซึ่งปัจจุบันราคาก็
อืม
ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ forecast ยากพอสมควร
ซึ่ง ซึ่งพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่ายุโรปเขาซื้อเนี่ยราคาแก๊สอ่ะเขาซื้อกับเราซื้อมันก็ราคาไม่ต่างกันอ่ะ
มันต้องราคาเดียวกันแต่เขามีแรงซื้อมากกว่าเรานะเพราะว่าเขามีรายได้มากกว่า
แสดงว่าที่ เออแต่เขาแรงซื้อมากกว่าแต่ราคาไม่ต่างกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าเขาขึ้น10เท่าเนี่ยแต่ของเราจริงๆพี่โด่งถ้าเราหารกันจริงๆเราขึ้นประมาณ เราถ้ามองมันต้องมองค่าไฟเนาะถูกไหมเพราะผมเห็นบางสื่อบอกว่า
ครับใช่ครับ
FT มันขึ้น300%
ก็จริงๆอย่างที่บอก FT มันเป็นแค่ตัว adjust นะครับถ้าเกิดจะดูต้นทุนที่กระทบต่อค่าไฟจริงๆมันต้องดูค่าไฟฐานนะครับหรือว่าค่าไฟเฉลี่ยที่เราพูดกันนะครับ
อ่าครับ อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้มันคือ ทั้งก้อนมัน 4.72 บาท FT มัน97สตางค์เพิ่มมา97สตางค์แต่ผลกระทบเนี่ยที่เป็นค่าไฟเนี่ยมันก็คือ
อืม อืม
4.72 บาท นะครับนี่ยังไม่รวมแวตนะครับก็ต้องไปเทียบว่า
อืม
4.72 บาทเนี่ยเมื่องวดที่แล้วมัน3บาท ปลายๆถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด3.90 บาทกว่าเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นมาสักประมาณ 70-80 สตางค์90 สตางค์ตาม FT นะครับก็ถือว่าเยอะนั่นแหละแต่ถามว่าเอา
อืม ครับ
FT มาเทียบกันได้ไหมไม่ได้หรอก FT มันเป็นแค่ตัว adjust
มันเทียบไม่ได้ถูกไหมครับ
นะครับต้องเทียบที่ตัวเนื้อค่าไฟ
งั้นเพราะว่าถ้ามองอย่างนี้จริงๆเนี่ย มันก็เหมือนว่าที่อื่นเขาขึ้นเป็นหลักเป็นเท่าเป็น10เท่าแต่ของเราเราไม่ได้ขึ้นเป็นเท่านะ
ครับ ก็จริงๆ
มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ <laughs> เออ
<laughs> ครับตัวเลขมันก็แล้วแต่คนจะหยิบตัวเลขไป interpret อะแต่ผมว่าสิ่งที่ถูกต้อง
อ่า
fact ที่ถูกต้องเราคุยกันได้มันคืออะไรนะครับก็
ครับ
วิศวกรช่างคุยกันมันก็ต้องเอา fact มาคุยนะครับ
อ้าวแฟกมาคุย
ครับ
ทีนี้เราก็เข้าใจบริบทของ FT นะครับนะหลายท่านคงไปดูใน
ครับ
Dictionary ได้ว่า FT มันย่อมาจากอะไรเนาะ <laughs> มันไม่มีนะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี <laughs> ครับ
<laughs> นะแต่ก็เข้าใจบริบท FT นะครับเอาละขออนุญาตมาต่ออีกนิดนึงครับว่า
ครับ ครับ
คือภาพที่ผมพยายามคิดภาพ ในความคิดนะคืออยากรู้เหมือนกันว่า 4.72 บาทเนี่ย
ครับ
นะฮะและข้างในเวลาเรามอง 4.72 บาท เนี่ย มันมี factor อะไร
ครับ
ที่มันส่งผลต่อ 4.72 บาทบ้างพี่โด่งพูดว่าค่าเชื้อเพลิง
ครับ ครับ
ผมเห็นด้วยเพราะว่าถ้าที่อื่นมันขึ้นเป็น10เท่าเนี่ย
ครับ
ไอ้แสดงของเรามันต้อง 10-80% หรือเปล่าผมไม่รู้ในราคานี้นะ
ครับ จริงๆก็อย่างที่บอกไว้ค่าไฟเนี่ยจริงๆเราคิดง่ายมากเลยนะครับก็คือเราเอาต้นทุนทุกอย่างมาบวกเข้าด้วยกันแล้วก็หารด้วยหน่วยจำหน่าย
เอาหน่วยหาร
นะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ย ค่าไฟเมื่อกี้ผมบอกแล้ว component ก็คือมันมาจาก1ต้นเป็นต้นทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้านั่นแหละ
อืม
นะครับ จะสร้างเยอะสร้างน้อยเดี๋ยวเราละเอาไว้ก่อน
ครับเราไว้ก่อน
นะครับแต่ก็บอกเป็นต้นทุนที่เราต้องสร้างก่อสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมา
อืมครับ
แต่มีโรงไฟฟ้าเฉยๆเนี่ยมันผลิตไฟไม่ได้เหมือนซื้อรถมาแต่ไม่เติมน้ำมันมันก็
อืม อืมถูกครับ
ขับไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีค่าเชื้อเพลิงเติมเข้าอีกนะ
อืม
พอเรามีโรงไฟฟ้าเรามีเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าผลิตแล้วก็ต้องมีสายส่ง
อืม
ก็ต้องมี ตัวกลางที่นำไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปสู่ผู้ใช้นะครับมันก็ต้องต่อ
ครับ อืม
ต้นทุนก่อสร้างสายส่งซึ่งสายส่งเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยเราก็ทยอยสร้างมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันถ้าจำไม่ผิดนี่แผนของกฟผ.เนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแผนที่14ละ
อืม
ขยายสายส่งมาเรื่อยๆครอบคลุมทั่วประเทศไทยนะครับก็มีสร้างมาเรื่อยๆสร้างใหม่
ครับ
กับของเก่าที่สร้างเสร็จไปแล้วแต่ยัง recover cost ไม่หมดก็ต้องเอามาทุนต้นทุนมารวมกันนะ
อืมอืม
แล้วก็กฟผ.เนี่ยสร้างสายส่งเนี่ยก็คือสร้างที่เป็นคล้ายๆกับมอเตอร์เวย์นะพอมาถึงเข้าสู่ตัวเมืองปุ๊บเนี่ยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เขารับไฟฟ้าไปจ่ายเนี่ยเขาต้องสร้างถนนสายย่อยนะครับเข้าไปอีกก็เป็นสายเรียกว่าสายจำหน่าย
ก็รับต่อ อืม ครับครับ เข้าซอยเข้าซอยว่างั้น
เรียกว่าเข้าซอยบ้าน
เข้าซอย
ก่อนจะไปถึงบ้านนะครับก็จะมีต้นทุนสายส่งสายจำหน่าย
อ่า
จากข้อมูล เอาเรียกว่าเอาจาก 4.72 บาทก่อนเป็นตัวตั้งก่อนนะกันนะครับ
อ่าครับครับ
ถ้า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับจริงๆตอนนี้ใช้แต่ความจำอย่างเดียวเลยนะครับแต่ก็เป็นข้อมูลที่เข้าใจว่าที่เคยคุยกับทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการพลังงานนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ถ้าหารเป็นหน่วยออกมาแล้วนะครับต้นทุนค่าสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ80
อืม
สตางค์
อืม
โรงไฟฟ้าในที่นี้หมายถึงโรงไฟฟ้า ขนาดใหญ่ขนาดเล็กรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ
รวมหมดครับ
ก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของกฟผ.
อืม
เองนะครับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของเอกชนหรือที่เรียกว่า IPP นะครับโรงไฟฟ้าขนาดที่เล็กลงมาหน่อยนะครับของเอกชนเช่นกันที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เขาผลิตไฟใช้เองเนี่ย
ครับครับ อืม
ที่เรียกว่าที่เป็น SPP
ครับ
นะครับค่าก่อสร้างตรงเนี้ยนะครับรวมกันเนี่ยนะครับและหารด้วยหน่วยจำหน่ายนะครับที่อยู่ใน ปีนี้นะครับมันตกราวๆ80 สตางค์
พวกนี้ต้องรวมไอ้พวกเล็กมากๆด้วยไหมฮะ
เล็กมากๆ VSPP เรียกว่า
แบบ VSPP
very small SPP เนี่ยเผอิญเวลาเราจ่ายเงินเนี่ยเราจ่ายเป็นคล้ายๆแบบเหมือน
อืม
variable cost เลยก็คือผลิตได้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นเราเลยจับตรงนี้เข้าไปในส่วนของค่าเชื้อเพลิงเพราะว่ามันสะท้อนเหมือนค่าเชื้อเพลิงนะครับ
อ่า โอเค อ่าครับ
ก็จริงๆมันเป็นวิธีการเกลี่ยตัวเลขแหละจะจัดไปตรงไหนตรงไหนก็เป็นวิธีจัด
อืมอืม อืม ครับครับ
แต่ตอนนี้เราบอกเอาต้นทุนที่มันคงที่นี่แหละเอามารวมกันเป็นค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้านะครับ
80ประมาณ80 สตางค์
ประมาณ 80 สตางค์หรือจริงๆเนี่ย
อืม
ในหนังสือพิมพ์เขาอาจจะเรียกว่าเป็นค่า AP ก็ได้จริงๆมันก็อาจจะไม่เชิง
อ่า
AP อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยเราเรียกว่า AP นะครับ IPP เนี่ย
ครับ
ต้นทุนค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้าตรงนี้ที่เราจ่ายให้โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่เป็น IPP เราเรียกว่า AP นะครับแต่ถ้าเกิดให้โรงไฟฟ้าขนาดเล็กลงมาหน่อยที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
SCP ตรงนี้ค่าตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อนิดนึงเรียกว่าเป็น CP
อืม
AP ย่อมาจาก Availability Payment
Payment ครับ
CP ย่อมาจาก Capacity Payment แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือสะท้อนเงินก่อ
อืม
ลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าทั้งคู่นะครับแต่เดี๋ยวมันจะมี philosophy ที่แตกต่างกันในรายละเอียดย่อยเล็กน้อยถ้าเกิดเดี๋ยวสนใจเดี๋ยวเราคุยกันทีหลัง
โอเคครับ ครับ อืม อ่าคุยครับครับ
นะครับ ตรงนี้แล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้าของกฟผ.ที่สร้างก็ต้องมีคล้ายๆ
อืม
AP เหมือนกันแต่เราเป็น internal PPA นะครับก็คือเป็นการจัดสรรเกลี่ยโครงสร้างต้นทุนภายในนะครับตรงนี้รวมกันเนี่ยหารหน่วยจำหน่ายของประเทศไทยปีนี้เนี่ยอยู่ประมาณ80
อือฮึ
สตางค์
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้นทุนการก่อสร้างสายส่งนะครับที่เรียนไว้เนี่ยอยู่สักประมาณ24 สตางค์25 สตางค์
บาทนิดๆแล้วอ่าโอเค
ครับ แล้วก็ต้นทุนก่อสร้างสายจำหน่ายนะครับซึ่งตรงนี้มันเหมือนเส้นเลือดฝอยกระจายเข้าไปเข้าซอยอย่างที่อาจารย์โอว่านะครับซึ่งมันก็มีเยอะมากเหมือนกันนะครับเส้นเลือดใหญ่อาจจะเยอะแต่ไม่ได้เยอะเท่าเส้นเลือดฝอยนะครับเส้นเลือดฝอยเนี่ยก็เข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆนะครับแล้วก็ยังรวมกับ
อืมครับครับ อืม
อันนี้ก็เป็นต้นทุนเขาเรียกว่าค่าบริการของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะครับที่เขาต้อง
ครับ
มีการจดหน่วยการอะไรแต่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆแล้วเพราะไม่ต้องใช้คนละเริ่มใช้
อืม
อัตโนมัติมากขึ้นนะครับตรงนี้รวมกันอีกประมาณสัก
ครับ
54-55 สตางค์
ครับ
นะครับรวมๆกันนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยจาก 4.82 เนี่ยหัก
อืม
0.8 หัก 0.24 หัก 0.54 เนี่ยก็เป็นค่าเชื้อเพลิงอยู่ประมาณสัก3.70 บาทกว่า
โอ้โห
เพราะจริงๆแล้วพอชั่นหลักของค่าไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันคือค่าเชื้อเพลิงมันจริงๆแทบไม่ใช่ค่าก่อสร้างเลยค่าก่อสร้างมีผลเหมือนกันแต่น้อยกว่าค่าเชื้อเพลิงเยอะค่าเชื้อเพลิงเหวี่ยงทีเดียวอาจจะมีผลกระทบมากกว่าค่าก่อสร้างทุกอย่างรวมกันละ
มาเอาละครับท่านผู้ฟังผู้ชมครับฟังท่านอาจารย์โด่งมาถึงตรงนี้นะฮะผมคิดว่าต้องคุยต่อแล้วแหละ
นะครับ
<laughs> นะยังมีเรื่องที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากรู้และน่ายังเป็นกระแสในสังคมด้วยนะครับในเรื่องของ ค่าพลังงานไฟฟ้านะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้าครับเรามาพูดคุยกันต่อนะครับถึง หลากหลายกระแสในสังคมนะครับรวมไปถึงแล้วเราจะเดินหน้าสู่อนาคตนะครับความเป็นกลางทางคาร์บอน พลังงานสิ่งแวดล้อมนะครับมันจะผูกมิตรกันได้อย่างไรและมันจะเดินหน้าด้วยกันได้อย่างไรสร้างขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไทยได้อย่างไรกลับมาพบกับรายการพูดจาประสาช่างได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ